สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนะครับ นี่ก็อยู่ในรายการบ่าวครูพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวครูพามาเลาะงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีครับ หลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดครับ ก็ได้มีโอกาสได้แวะนะครับ พักในเมืองอุบลก็เลยตั้งใจว่าจะมาเก็บจับ บรรยากาศนะครับ งานกาชาดของจังหวัดอุบลครับ ปีนี้เพิ่นออกมาอยู่ศาลากลางหลังใหม่ครับ ทางออกไปเขื่องในยโสนะครับ ห่างจากโตเมือง ห่างจากโตขนส่งก็ประมาณ 4-5 กิโลประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ พื้นที่กว้างขวางครับ แต่อาจจะมีฝุ่นแหน่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าบ่แออัดเหมือนอยู่กลางเมืองทุกๆ ปีนะครับ มันก็สะดวกสบายคนละแบบครับ อยู่กลางเมืองก็ไกลเฮานะครับ ไกลตัวเมือง ไกลคนนะครับ แต่ถ้าออกมาศาลากลางหลังใหม่ก็อยู่ไกลแน่ แต่ว่ามันก็กว้างขวางนะครับ สถานที่กว้างขวาง ก็เอื้อต่อการเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ นะครับ มื้อไปก็ได้มอไซค์แว้นไปครับ ได้มอไซค์แว้นไป กำลังเข้าเขตนะครับ ทางหน้าเพิ่นก็ตกแต่งงามนะครับ โซนข้างหลังนะครับ ก็เพิ่นก็กลางวันเพิ่นก็ขายต้นไม้ กำลังหาหม่องจอดรถครับพี่น้อง กำลังหาหม่องจอดรถ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถ เดี๋ยวบ่าวครูจะ พาเข้าไป ภายในงานนะครับ ได้หม่องจอดรถแล้วก็ซื้อตั๋วอยู่ตู้แดงครับ ตู้แดงสองข้างฝั่งทางนะครับ คนละ 20 บาทนะ เดินได้ทุกที่ เดินได้ทุกงานนะครับ ถ้าอยากเล่นเครื่องเล่นหยังก็จั่งไปเสียเอาอีกทางหน้านะครับ แต่ว่า 20 บาทนี่สามารถเข้าไปเดินในงานได้นะครับ พร้อมกับเบิ่งคอนเสิร์ตได้ โซนแรกที่บ่าวครูเข้ามาครับ ก็จะเห็นเป็นโซนอาหารนะครับ อาหารของขนมขบเคี้ยวนะครับ ของขนมขบเคี้ยว ขนมใส่ถุง ใส่ตลับ ใส่กล่องนะครับ โอ้ย หลายหม่อง คนก็หลายครับ คนกำลังเข้ามาหลาย บรรยากาศภายในก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อยู่ข้างนอกรู้สึกว่าจะหนาวๆ แต่เข้ามาในโซนหม่องนี้เพิ่นเอิ้นว่าพลาซ่า เพิ่นว่า เป็นโซนพลาซ่า เป็นโซนสินค้าทางเข้า ก็ถือว่าอุ่นครับ อุ่น เพราะว่าเพิ่นมี หลังคา มีโดม มีหยังให้ นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้ที่ไปเบิ่งโซนนี้เป็นโซนเครื่องเล่นครับ เดี๋ยวจะแวะไปเบิ่งเครื่องเล่นว่าแต่ละเครื่องเล่นมีหยังแหน่นะครับ ก็บ่ได้ขึ้นเล่นนำเพิ่นดอกครับ เบิดไวที่จะม่วนลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ บ่อยากให้สารอะดรีนาลีนมันแตกโตนะครับ มันเบิดไวแล้วไปเล่น เพื่อลงไปเล่นสิหัวใจวายตายหักลากก็บ่ไหวนะครับ หลายอย่างหลายแนวครับ บ่ว่าสิเป็นชิงช้าสวรรค์ก็มีหลายอันนะครับ 3-4 อันนะครับ เรือเหาะก็มี โอ้ย หลายๆอย่างครับ ผู้ใดมักเล่น มักแบบโมเมนต์แบบหวาดเสียวตื่นเต้นนะครับ มีครับ มีให้ลอง มีให้สัมผัสได้ ไปยืนเบิ่งเครื่องเล่นตัวนี้ก็รู้สึกว่าหวาดเสียวอยู่ครับ มันก็จะเหวี่ยงเนาะ โอ้ย บ่กล้าเล่นนำเพิ่นดอก ย้านช็อกตายคาเครื่องเล่น สำหรับวัยรุ่นผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ม่วนครับ ฮ้องกรี๊ดกร๊าด โอ้ย ไปกับผู้สาวนี่เข้าท่าขนาด ส่วนเครื่องเล่นนี่เพิ่นก็บอกว่าทอร์นาโด เพิ่นว่านะครับ ทอร์นาโด ก็จะเหมือนพายุทอร์นาโดแหล้วเนาะ หมุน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  ผู้มักก็เข้าไปเลือกเล่นได้เลยครับ สำหรับผู้มักเรื่องผีๆครับ ก็มีคือกันเด้ครับ บ้านผีสิงเพิ่นว่า เครื่องเล่นหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง เครื่องเล่นหลายอย่างหลายแนว ก็แล้วแต่ว่าเฮาสิเลือกเล่นหยัง ส่วนบ่าวครูไปมื้อนี้ก็ไปถ่ายรีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอกครับ บ่เล่นนำเพิ่นดอก มันก็สมกับงานกาชาดเนาะครับ แต่ละโซนแต่ละหม่องมันก็มีของเล่น นี่ก็ของเล่นสำหรับคุณหนูๆ ลูกๆหลานๆครับ ผู้ใดมีลูกมีหลานก็พาลูกพาหลานไปนั่งรถไฟนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถบัมป์ก็มีนะครับ หลายอย่างหลายแนวครับ เครื่องเล่นเพิ่น ก็งานระดับชาติเนาะ งานระดับจังหวัด เป็นกาชาดระดับจังหวัด ก็จะมีของเล่นได้หลายสีสัน นี่ก็เป็นเด้งดึงนะครับ นี่เด้งดึงแบบ สิว่าสไลเดอร์ก็บ่แม่นครับ นี่เป็นเด้งดึงแบบเด้งดึงสกายฟ้าบ่ เด้งดึงแบบสูงเสียดฟ้า บ่แม่นเด้งดึงธรรมดานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดล้อนะครับ ล้อเด็กน้อยนี่แหละ เพื่อให้เด็กน้อยได้ไปเล่น ออกกำลังกงกำลังกายนะครับ ก็สร้างสีสันให้กับงานนะครับ แวะมาอีกโซนหนึ่งครับ มีโซนสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ผู้ใดมักซื้อกระต่ายหูตูบหูตั้ง กระต่ายขนยาวขนสั้น หนูแรดก็มีครับ หนูแรด หนูฮิปโปก็มีครับ มาหม่องนี้เจอน้องผู้ชายผู้นี้ครับ โอ้ย ใช้ความสามารถแฮงครับ ยืนซื่อๆก็ได้เงินแหม บ่แม่นธรรมดาเด้นี่นะครับ เพิ่นมาในลักษณะรูปแบบสไตล์แบบหุ่นยนต์ครับ หุ่นยนต์ เห็นน้องมันยืนกะดีโตนสาดมัน ได้จกเงินไปใส่หมวกให้มัน 20 บาท ความสามารถเนาะครับ ความสามารถมีก็ต้องใช้ออกมานะครับ นี่เห็นบ่ ขนาดเขาเทส ทำตัวเหมือนหุ่นยนต์แค่นี้เขาก็ได้ตังค์แล้วนะครับ ความสามารถก็ถือว่าบ่ปิดกั้นนะครับ บ่ปิดกั้นความสามารถ สามารถแสดงออกได้ นี่เอาเงินใส่ให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็โชว์เด้ เพิ่นโชว์ลีลา เรียบร้อยครับ ยกโป้ให้เพิ่น แล้วก็ย่างต่อครับ ย่างไปก็ไปเจอครับ ร้านขนมปังเวอร์ บ่ได้แวะครับ ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆ เพราะว่ามื้อนี้อัดอาหารมาอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ ย่างผ่านร้านขนมจีนในงานก็คิดอยากครับ น้ำลายไหลอยู่ ว่าสิไปลงเอยอยู่ร้านขนมจีนพุ้นละ ตรงนี้ก็ในส่วนของกรรมการจัดงานกาชาดครับ ย่างมาอีกพ้อครับ พ้ออะไร พ้อผีตาโขนครับ ผีตาโขนเพิ่นบินมาจากเมืองเลยครับ มาลงเมืองอุบล <laughs> โซนนี้เป็นโซนให้นมแพะครับ ให้นมแพะนมแกะ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นแพะเนาะ ถ้าแกะขนต้องเป็นขนเหมือนมาม่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าราคาถูกครับ สินค้าราคาถูก บ่ว่าจะเป็นพวกตุ๊กตงตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาก็กำลังฮิตๆ ครับ จากสมัยก่อนเวลาจะซื้อตุ๊กตาก็เขาก็จะวางขาย แต่ทุกมื้อนี้การซื้อตุ๊กตานี่ซื้อในกล่องนะครับ ถ้าบ่แม่นซื้อผ่านกล่องแสดงว่าของปลอมเพิ่นว่า โซนเสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้าครับ โซนกิฟต์ช็อปก็มีกิฟต์ช็อป โซนสัตว์เลี้ยงก็มีสัตว์เลี้ยงแล้วแต่ครับ เดี๋ยวจะพาย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆ ว่าในงานเฮามีหยังแหน่ นี่ย่างบ่เบิดเด้ครับ นี่ไปเพียงแค่เดิน มันเมื่อยเนาะ สถานที่มันกว้างขวาง เพิ่นก็จัดได้ถือว่าโอเคนะครับ มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ผู้ใผเป็นนักช็อปนะครับ สินค้าราคาโรงงานก็ไปเลือกเบิ่งได้ครับ บ่าวครูไปก็ได้กระเป๋ามาสองใบครับ กระเป๋าเฮ็ดงานกับกระเป๋าคาดเอวนะครับ อันเก่ามันขาด บ่มันขาดย้อนเงินเด้ครับ บ่มันขาดย้อนเงินหลาย มันขาดย้อนรูดซิปดู หูดไปหูดมามันเลยขาด โซนเสื้อผ้าก็งามครับ มีแต่ตัวงามๆ ชุดนอน มีกระทั่งชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ ตัวนี้ชุดนอนน่าจะได้นอนอยู่ ถ้าถามหาชุดนอนไม่นอนก็น่าจะมี โซนนี้ก็ตุ๊กตา เบบี้เถียก เบบี้ทอก เบบี้ทรี นะครับ ตุ๊กตาดังๆ ตุ๊กตาอีหยังก่อนละดังๆ นะ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง นี่ได้แล้วเรียบร้อยครับ ได้กระเป๋าสองใบ ได้กระเป๋าสองใบ เป็นกระเป๋าทำงานกับกระเป๋าคาดเอวครับ ราคาถูกๆ 99 บาท ย่างมาพ้อสินค้าตัวใดก็มีแต่แนวงามๆครับ มีแต่แนวเป็นตาอยากได้ มีแต่แนวเป็นตาออนซอน นี่หม่องที่บ่าวครูได้ครับ ได้กางเกงอยู่นี่สามตัวครับ สามตัว 100 สามตัว 100 ได้กางเกงขาสั้น กางเกงบ็อกเซอร์มาใส่เล่นใส่นอนเว็นเลย ตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องเงินครับ เครื่องเงิน เงินแท้นะครับ ทองนี่น่าจะเป็นทองเคลือบ เริ่มต้นตั้งแต่ราคา 20 บาทขึ้นไปครับ แหวนกับแหวนวงละ 20 ครับ สิ่งที่ออนซอนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าราคาโรงงานนี่แหละ นี่ผู้ใดนักดื่ม นี่แหละครับ ย่างกายยามใดก็หอมห่วยๆ ย่างไปย่างมา มาทะลุโซนนี่ครับ โซนของเล่นเนาะ ก็มีตั้งแต่ลูกปลาโป่งปลาเป้า นี่แหละครับ สุดท้ายแล้วก็มาลงนอนด้วยข้าวปุ้นน้ำยาป่า ขนมจีนน้ำยาป่าครับ เป็นหยังบ่คือได้แวะกินขนมจีนยามคืน เพราะว่ามีผักหลายครับ หลังจากกินขนมจีนอิ่มแล้วก็แวะมาเบิ่งคอนเสิร์ตครับ นี่แหละครับที่บอกว่าจ่ายค่าบัตรผ่านประตู 20 บาท เบิ่งได้ทุกงานครับ นี่ก็คอนเสิร์ตฟรีครับ จักเพิ่นชื่อหยังดอกนักร้องเพิ่น บ่ฮู้จักซ้ำ ไปฮอดเพิ่นก็จบพอดี ลงเวทีจ่อย นั่นแหละครับชื่อเพิ่น แนมเบิ่งเอา นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศงานกาชาดจังหวัดอุบลปีใหม่เฮาเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ จั่งใดเพิ่นก็มีฮอดหลายมื้อ แวะไปเบิ่งไปชมได้เด้อครับ